พี่ญาดาตื่นแล้วค่ะ เอาลงไปเลย ทำไข่คนเองนะคะ ไข่คน ไข่คน อาหารเช้า อ่ะ ของฝีมือพี่ญาดา ไข่คนฝรั่งกินกับขนมปัง พี่ญาดากินกับข้าวเหนียวค่ะนะ อุ่นข้าวเหนียวให้แล้ว อันนี้นม นมค่ะ ช็อกโก้แต่เช้า ดื่มนมอุ่นๆกับอากาศหนาวๆ ค่อยๆคนไปไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็หลุด อย่าขูดแรงลูกกระทะ ไหน ไม่เป็นไร เนยเมื่อกี้มันไม่ได้เรียงไปทางนั้นไม่เป็นไร โอเค ไข่คนพี่ใส่ขนมปังให้ฝรั่ง แป๊บนึงโอ้ยเขี่ยแรงใช่ของตัวเองเอาปิดไฟก่อนลูก ปิดไฟกัน เรียบร้อยอันนี้จานของพี่ญาดาไข่คนกับข้าวเหนียวอ่ะดื่มนมกันดื่มนมกัน เติมความอุ่นนิดนึงโอ้ย โอเคไปค่ะพี่น้องค่ะ พี่ญาดากินอาหารเช้าโรงเรียนเปิดวันแรกเตรียมตัว พี่ญาดาแต่งตัวแล้วโหลายพรางเลยเสื้อยัดตอนนี้ไปซื้อเมื่อไหร่เนี่ย อาจารย์ชิดๆได้อากาศหนาวครับ เดี๋ยวฝรั่งน้อยเดินไปด้วยกับน้อง เกือบไปถึงโรงเรียนไปขึ้นรถทางโน้นเนาะ โอ้ยอากาศกับคนหน้าตาไม่อยากไปโรงเรียน เตรียมห่อนะดูถุงมือลูกเอาถุงมือมาใส่กัน อันนั้นเขาไม่เอาเขาเอาวันพุธ เอาเร็ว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  เอาเร็วอุ้ยฝรั่งน้อยจำอ้าวออกก่อนแล้วไม่ทันรถเมล์ ไปเลยตั้งใจเดินลูก ดาดา